นี้ค่ะลูกค้า Extended ลูกค้าเรนกันนี้ลูกค้ารถ 23.24 นะลูกค้าสีขาวคันนี้ค่ะ ใช้งานมา 61,000 กว่าโลลูกค้าคันนี้เจ้าว่าเป็นเพจชำรุดด้วยนะตรวจสอบอีกครั้งได้เลยค่ะ มีค่าตรวจสภาพรถไฟฟ้าด้วยนะลูกค้า 1,605 บาทนะลูกค้าออโต้เซฟิแกพัดก็มีให้ค่ะ แผ่นเพจชำรุดนะคะ
แผ่นเพจ
ลูกค้าแจ้งว่าแผ่นเพจชำรุดนะคะ คันนี้สามารถชมรถได้เลยลูกค้าราคาเปิดที่ 360,000 บาท
เรียนเชิญค่ะ
ชมรถก่อนได้ ออนไลน์ให้ราคามาก่อนแล้วนะ มีท่านไหนให้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ แผ่นเพจชำรุดนะ เจ้าหน้าที่ขาแผ่นที่แผ่นเพจให้หน่อยนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 366,000 ออนไลน์แล้วก็สู้ต่อใหม่6ไปราคาเป็นราคา70ที่ร้านนะ
เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
372 74 6ราคาเป็นออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อใหม่นะ7880ราคาเป็นแล้วก็ดูราคาก่อนนะลูกค้า380,000 82 84ที่ร้านราคาเป็นราคา86ที่ร้านนะ8,000ออนไลน์ราคาเป็นราคา388ราคาไปแล้วได้มากกว่านี้เชิญค่ะ390ออนไลน์ราคา2ราคาเป็นราคา392,000ราคาไปแล้วสู้ต่อไปต่อได้เลย 4,000 6,000ที่ร้านราคาเป็นราคา9698ที่ร้านนะ398
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ
40ออนไลน์ราคาเป็นราคามากกว่า400,000เชิญเลยสู้ต่อยกมานี้เลยค่ะ2,000ราคาเป็นราคา10,000ราคาเป็นราคา404,000ออนไลน์6,000นะ8,000ราคาเป็นราคา408,000ราคาแล้วสู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ10,000ราคาเป็นราคา401,000ออนไลน์นะสู้ต่อไปต่อได้เลยลูกค้าได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ412,000ราคาเป็นราคา412ราคาไปต่อได้เลยลูกค้า4,000ราคาเป็นราคา414ออนไลน์นะสู้ต่อก็ต่อได้เลยลูกค้าได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ414,000นะ6,000ราคาเป็นราคา416ออนไลน์แล้วค่ะก็ต่อได้เลยลูกค้าได้มากกว่านี้ไหมถ้ามากกว่าเชิญเลยค่ะ416,000ออนไลน์นะ416,000 416,000นับ 1 416,000นับ 2 418,000ราคาเป็นราคาขอเอ็กซ์ไมกดต่อได้เลยค่ะ418ออนไลน์ค่ะ410,000นะ418,000นับ 1 418,000นับ 2 418,000 บาทอยู่ที่ออนไลน์ประมาณ30015ค่ะถ้าได้มากกว่า20ราคาเป็นแล้วก็สู้ต่อก็ต่อได้เลย420,000ราคาไปแล้ว420,000
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
บาท420,000บาทนับ 1 420,000 บาทนับ 2 420,000 บาทอยู่ที่ออนไลน์2,000ราคาไปแล้วก็422,000
นับหนึ่ง นับสอง
422,000นับ 1 422,000นับ 2 422,000นะอยู่ที่ออนไลน์ค่ะเป้าหมายเลข30015สู้ต่อไหมกดราคาได้เลยค่ะ422,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทอยู่ที่ออนไลน์ค่ะ นับ3ขายค่ะ
ตกลงขายค่ะ 422,000 บาท ออนไลน์ป้ายหมายเลข30015 30015 ชนะการประมูลนะคะ 422,000 บาท ขอบคุณออนไลน์นะคะ